สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมตั้มนะครับ กับ Leafandfern นะครับ ช่วงนะครับแนะนำต้นไม้อธิรพันธ์นะครับกับ Leafandfern นะครับวันนี้นะครับ ตั้มจะพาเพื่อนๆมาดูต้นเสน่ห์จันทร์ต้นโปรด ของสวนเราเลยนะครับ ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์เงินนั่นเองนะครับเสน่ห์จันทร์เนี่ยจะจัดอยู่ในไม้มงคลที่นักสะสมหลายคนต้องมีนะครับ แล้ววันนี้นะเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดเพราะใบเขาจะออกเพื่อนๆจะเห็นว่า เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ใบเขาจะลักษณะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยใบใหญ่มากนะครับ มีที่สวนของเรามีแม่พันธุ์นะครับจันเงินต้นนี้นะครับมี2ต้นเลยนะครับแล้วก็ เสน่ห์จันเงินเนี่ย ใบเขาจะเงินจริงๆนะครับ สวยงามเวลาปลูกในสวนกับสีเขียวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างเดี๋ยวตั้มจะพาไปดูนะครับ เนี่ยครับใบแต่ละใบของเขาเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ ทีนี้เสน่ห์จันเงินเนี่ยการเลี้ยงดูไม่ยากนะครับในเสน่ห์จันเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าเสน่ห์จันที่เลี้ยงยากที่สุดเนี่ยจะเป็นเสน่ห์จัน เขาเรียกว่าอะไรอะเสน่ห์จันขาวนะครับในความรู้สึกผมนะ จะเลี้ยงยากนะครับ ตัวนี้เลี้ยงไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ไม้นะครับ ไม้ตอนนี้มีการ แยกมาเป็นต้นเล็กๆของเสน่ห์จันทร์ก็คือไม้ตัดข้อนะครับมาวางข้อนั่นเองนะครับ ก็โตช้าหน่อยนะครับอัตราเสี่ยงในการตายสูงนะครับ ส่วน ไม้ที่ตั้มแยก จำหน่ายลูกค้าทุกคนเนี่ยจะเป็นไม้หน่อนะครับซึ่งหน่อเนี่ยที่ให้มาเนี่ยนะครับเดี๋ยวหมดหรือยังนะ อันนี้ผลิตไปเพิ่มไปอีกหลายชุดนะครับก็มีสั่งเข้ามานะครับ ก็เลยไม่มีหน่อให้ชมเพื่อนๆขึ้นหน่อเขาจะขึ้นเดี๋ยวหาตัวอย่างจากต้นอื่นนะครับ เนี่ยครับผมอันนี้เป็นหน่อนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า หน่อเนี่ยเขาจะแข็งแรงนะครับ ก็คือเป็นต้นมีรากมาแล้วนะครับแต่ว่าข้อเนี่ยมาสับนะครับ ถ้ากรณีที่ ข้อเขาเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อเขาเกิดติดเชื้อนะครับก็จะลามถึงต้นได้ง่ายนะครับผมการเลี้ยงดูเนี่ยผมเลี้ยง outdoor นะครับก็เน้นเครื่องปลูกเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะรดน้ำเยอะ นะครับเครื่องปลูกผมพูดได้เลยว่าที่เห็นอย่างนี้ก็คือเลี้ยงกับมะพร้าวร้อยนะครับ ไม่มีดินผสมอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครนะครับ ก็สำหรับ เสน่ห์จันทร์เงินนะครับ อาทิตย์นี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเขามีความสวยงามนะครับ การเลี้ยงดูไม่ยากนะครับ น้ำเนี่ยเขาชอบน้ำชื้นแต่ไม่แฉะเหมือนไม้ทั่วไปไม้ใบทั่วไปนะครับ แล้วก็แสงแดดเนี่ยไม่ต้องจัดมากนะครับลำไรพอนะครับ ยิ่งมีทั้งวันได้ยิ่งดีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเขาสุขภาพดีใบเขาจะตึงเห็นไหมครับ แล้วก็ ฝากคำถามอะไรเนี่ยถามมาได้เลยนะครับ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ Leafandfern นะครับ ก็จะย้ำเพื่อนๆอีกทีว่า จะมีนะครับ YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ IG Channel นะครับ ใน YouTube Channel เนี่ย ขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีของทางเรานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวแนะนำต้นไม้ในช่วงนี้ตั้มก็จะพยายามแนะนำในเรื่องของตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ ที่มัน มีค่อนข้างหลากหลาย และเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่จะ Pre-order สั่งไม้หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีคำถามเนี่ยในช่องทาง Facebook นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบอันไหนก็กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์เพจ Leafandfern ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ สามารถสั่งเข้ามาได้ทางช่องทาง IG กับ Facebook เนี่ยผมจะไวนะครับ ส่วน IG Channel เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกด Follow นะครับ กดหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดตั้มด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก Leafandfern ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับอาทิตย์หน้ามาดูกันครับว่า ตั้มจะเอา เสน่ห์จันทร์ตัวไหนมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ และลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Leafandfern นะครับ ขอบคุณครับ